สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม เมื่อวานนอนหลอนกันพ่อลูกครับผม หลอนอะไรรู้ไหม หลอนกลิ่นฉี่ คือเรานอนไปอะ แล้วแบบกลิ่นฉี่ตามหลอกหลอนอะแต่มันไม่มีอะ คือให้ทำไงอะ คือหายังไงก็มันไม่มีมันไม่เจอ สรุปสุดท้ายไปฉี่ที่อะไรรู้ป่ะ ฉี่ที่ผ้าห่ม <laughs> กว่าจะรู้ ปาไปตีหนึ่ง ว่ามันอยู่ในผ้าห่ม <laughs> ไอ้นี่ก็นอนไม่รู้เรื่องไม่สนว่ากินฉี่ตัวเอง ดูความคึกดู ไม่สำนึกไม่สำนึก พ่อฉี่ก็มี ไม่สำนึกหนู ไอ้อ้วนเอ้ย เอาอย่าเหยียบเท้า เอาไงวันนี้ เนรเทศเลยไหม เนรเทศกันเลยไหม ห้ามเลยไหม ไม่ได้ฟังเลยพอรู้ว่าถ่ายคลิปแล้วนั่นแหละความคึกมันจะมาเยือนทันที <laughs> เอามานั่งลงมานั่งนี่ดิ มาสารภาพผิดก่อนเลยเร็ว อ้วน อ้วน เดี๋ยวไม่ซื้อกล้วยให้กินนะอ้วน อ้วน พ่อไปซื้อกล้วยให้กินนะ จะกินกล้วยเปล่า เอากล้วยเปล่า ผมไม่เอาแล้วล่ะ พูดอ่ะพูดอ่ะพูด <laughs> ไม่เคยฟังเลยพอเวลาบ่นนี่ไม่เคยฟังเลย จะงับอย่างเดียวเลยจะงับอย่างเดียวเลย เดี๋ยว อ้วนมานี่ มานี่มา อ่ะ พ่อติดอะไรเนี่ย มานี่มาเร็วๆมาเร็วๆมานี่ก่อน มาเร็วๆมานั่งนี่ก่อน สารภาพผิดก่อนเร็วๆมาเร็วๆ โอ้ จะมาไหมเนี่ย อ่ะนั่งลง บอกให้นั่งลง อ้วน มานั่งลงดีๆก่อน นั่งลง เอายังไงวันนี้ จะนอนข้างในหรือนอนข้างนอก ไปนอนกับตีตีไหม หืม นอนกับตีไหม นี่ เลื้อยเข้ามาแลบลิ้นรอ <laughs> ไอ้อ้วน ไปไปไป โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ